ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ นี้พูดถึงคำว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบปุถุชนเนี่ย มันอีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบผู้ที่มีศีลเนี่ย มันก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบผู้ที่มีฌานสมาบัติก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบพระโสดาบันที่ท่านตัดสัญญชน์ได้ มันก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบพระสกทาคามีนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบพระอนาคามีนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบพระอรหันต์ในระดับพระอริยสาวกมันก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบท่านเป็นสีติในเลิศแต่ละด้านก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบหลวงพ่อพระสารีบุตรและหลวงพ่อพระโมคคัลลานะก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบพระปัจเจพุทธเจ้าก็อีกอย่างหนึ่ง เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรแบบพระพุทธเจ้า มันจะแทงตลอดสายเลย แล้วก็สามารถหยิบคำพูดต่างๆนี้มาแจกแจงมาแสดงแบบธรรมดาแบบย่อแบบปานกลางแบบพิสดารได้ตามที่ว่าที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติคำสอนไว้ในพระไตรปิฎก แล้วที่เราสามารถนำมาพูดถ่ายทอดกันได้ แล้วก็เข้าใจกันได้ตามสติกำลังของตนของตน ระดับพระพุทธเจ้า พระปัจเจพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเนี่ย มันสร้างบำเพ็ญบารมีมาที่จะเป็นพระปัจเจพระพุทธเจ้า บางท่านเนี่ยก็ได้บอกกล่าวสอนแต่ไม่ได้บัญญัติคำสอนไว้ บางท่านก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่บอกกล่าวกับใคร ก็ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมาก ท่านก็สงเคราะห์จนกว่าร่างกายนี้มันจะแตกสลายลงไป แต่เข้าใจของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือมันบำเพ็ญบารมีมา เพื่อที่จะเป็นครู เพื่อที่จะรื้อหมู่สัตว์นี้ออกจากวัฏสงสาร จะยำแยบแจกแจงคำว่าไม่มีอะไร คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา จำแยกแจกแจงไว้ก็คือตามสติกำลังของท่านนั้นท่านนั้นที่จะรับได้ แต่พระพุทธเจ้านี่คือจะแทงตั้งแต่ต้นสายจนปลายสาย โดยเฉพาะในอภิธรรมที่พระองค์ได้แสดงไว้แทงตลอดสายเนี่ย พระพุทธองค์นี้จะสามารถอุปมาอุปไมยได้ว่า ในขันธ์ห้าเราเนี่ย พระพุทธองค์จะแยกแบบพิสดารออกไปเป็นแบบอภิธรรมเป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะแสดงเป็นเรื่องของขันธ์ห้าอย่างเงี้ย พระองค์จะสามารถแจกแจงให้สามารถคนที่อัธยาศัยที่ต้องการรู้มากๆเงี้ย พระองค์จะสามารถแจกแจงได้ตลอดแทงตลอดสายเลย เปรียบเสมือนรถหนึ่งคันอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้แบบรวดลัดอย่างเงี้ย ก็คือมีล้อสี่ล้อ มีพวงมาลัย มีเครื่องยนต์ มีเพลา มีอะไรต่างๆ ก็ขับได้ แต่พระพุทธเจ้านี้คือจะแสดงว่ามันมีใช้สายไฟอะไรบ้าง ใช้แคสซีอะไรบ้าง ใช้เหล็กอะไรบ้าง ใช้อะไรที่ส่วนผสมอย่างเงี้ย กว่าที่จะมาเป็นรถหนึ่งคัน แล้วที่จะมาวิ่งได้ เปรียบเสมือนร่างกายเรา ที่ว่ากว่าที่มาจะเติบโตได้ในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง แตกสลายไปในที่สุดอย่างเงี้ย พระพุทธองค์นี้จะสามารถแจกแจงได้ แต่บางคนพระพุทธองค์แจกแจงนิดเดียว แล้วเขาน้อมมาใส่ตน แล้วเขาเข้าใจคำว่าไม่มีอะไร เขาก็บรรลุมรรคผลได้ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ บางท่านพระองค์ก็ขยายความขึ้นมาอีกหน่อย คำว่าไม่มีอะไร ก็จะเข้าใจได้ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ แล้วในบางท่านพระองค์ก็ต้องแสดงแบบพิสดาร เขาถึงจะเข้าใจแล้วเขาถึงจะบรรลุมรรคผล ส่วนบางท่านอย่างเงี้ยจะต้องบรรลุมรรคผลในชาติถัดไป พระองค์ก็คือจะแสดงให้มีไตรสรณคมเนี่ยเป็นที่พึ่ง มีพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นที่พึ่ง ก็จะเป็นเสบียงสะสมไปในภายภาคหน้า คำว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันละเอียดไม่เท่ากัน ไม่เสมอกัน ไม่เหมือนกัน พระอรหันต์ในยุคปัจจุบันก็เหมือนกัน ในยุคอดีตที่ผ่านมาก็เหมือนกัน แตกฉานไม่เท่ากัน ไม่เสมอกัน ไม่เหมือนกัน แต่เพียงแต่รู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว บางท่านก็ไม่ได้มีนิสัยที่จะพูดมาก ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย บางท่านก็พอพูดได้ ท่านก็พูดตามสติกำลังของท่าน บางท่านก็สามารถขยายความได้หน่อย ท่านก็ขยายความตามสติกำลังของท่าน ส่วนบางท่านก็สามารถขยายความได้มาก ท่านก็ขยายความตามสติกำลังของท่าน แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าเป็นอริยสาวกเนี่ยจะไม่ออกนอกเหนือจากคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ความสมบูรณ์เนี่ยมันจะไม่เท่ากันไม่เสมอกัน ผู้ที่ถ่ายทอดธรรมะได้สมบูรณ์แบบที่สุดสมบูรณ์ที่สุดก็มีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้าถึงไม่ได้แต่งตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ถึงแต่งตั้งพระธรรมและวินัยนี่แหละเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ ให้เราเคารพกันตามธรรมตามวินัย เราจะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ถ้าหากว่าเราไม่เคารพกันตามธรรมตามวินัยอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นสำนักคนนั้นสำนักคนนี้ มันจะกลายเป็นครูชั้นสิดีอาจารย์ชั้นสิดี แต่ถ้าเราเคารพกันตามธรรมตามวินัยเนี่ย มันจะสามารถไปมาหาสู่กันได้ แล้วสามารถพูดคุยกันได้ สามารถเป็นสหธรรมิกกันได้ แล้วก็สามารถเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาไปเป็นหมู่คณะด้วยกันได้ วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญานี้ ยังมีพระอริยสาวกที่มาเกิดในรุ่นยุคหลังๆเนี่ยยังสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้มีกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย เพราะคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง ศาสนาพระพุทธองค์ได้ประกาศไว้ 5,000 ปี ก็ยังคงจะมีพระอริยสาวกที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้า ได้น้อมคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตน สามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาได้ตามสติกำลังของตนของตน จนกว่าศาสนาจะครบ 5,000 ปี แล้วกระดูกพระพุทธเจ้าถึงจะมาประชุมรวมกัน พระพุทธองค์ได้อธิษฐานไว้ แล้วก็จะได้แสดงธรรมให้กับเทวดาได้ยินได้ฟัง ที่ท่านอินทรีย์บารมีแก่กล้า ท่านก็จะบรรลุมรรคผลกันอีกจำนวนมาก แล้วศาสนาพระพุทธเจ้าถึงจะอันตรธานหายไป แล้วก็ถึงจะมีศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ได้มาอุบัติขึ้นอีกจนกว่าคนจะอายุลงมา10 ปี แล้วก็ขึ้นไป1อสงไขย แล้วก็ย้อนลงกลับมาถึง 80,000 ปี ถึงจะมีพระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นอีกหนึ่งพระองค์ ถ้าวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ประมาท เราได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าคำว่าไม่มีอะไรแล้วอย่างนี้ ถ้าหากเราพอเข้าใจแล้วอย่างนี้ แล้วเราก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตน เราจะสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ ในศาสนานี้ไม่ต้องรออีกยาวนานแสนยาวนาน แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาคำว่าไม่มีอะไรถึงจะอวิชชาถึงจะขาดออกจากใจได้ ถ้าไม่มีอะไรแบบพระโสดาบันอีกอย่างแบบพระสกทาก็อีกอย่าง แบบพระอนาคาก็อีกอย่างแบบพระอรหันต์เนี่ยมันจะขาดออกจากใจตามสติกำลังของตน ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายตามฐานะของตนของตนอย่างเนี้ย แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาวสลับกับเก็บกวาดวัดดูแลเสนาอาสนะ แบ่งเวลามาศึกษาพระไตรปิฎกคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็น้อมมาใส่ตน เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูเราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง ถ้าเราสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ยเราเป็นเพียงแต่ผู้เดินตาม ผลมันย่อมถูกเพราะว่าเราสร้างเหตุถูกพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว แต่ต่อไปอย่างเงี้ยศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบท10มันจะสมบูรณ์สติมันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันจะเกิด จิตที่มันไม่มีนิวรณ์มันผ่องใสมันไม่มีอกุศลมันพร้อมที่จะรับน้ำย้อมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่าการเกิดเนี่ยก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเข้ามารู้เห็นด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่มันจะค่อยๆวางความหลงไปมันจะค่อยๆถูกถอดถอนอุปทาน มันจะค่อยๆวางเมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันเพียบพร้อมนะมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดิน น้ำก็สักแต่ว่าน้ำ ไฟก็สักแต่ว่าไฟ ลมก็สักแต่ว่าลม มันถึงจะเข้าใจคำว่าไม่มีอะไรจริงๆ เพราะมันสักแต่ว่าดู สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าทราบ มันไม่หลงว่าเป็นนั่นเป็นนี่อีกแล้ว มันจะเข้าใจร่างกายนี้เราก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้าย ที่เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตน เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตรัสของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ